สวัสดีครับ ช่องทำมาหาแดกเพื่อนกำลังวางอวนอยู่พี่น้องเออวันนี้ปลามาขึ้นตรงนี้ ปลามาขึ้นตรงนี้มากกับพี่น้องเรือมาอยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเลย กำลังวางก็มีกำลังหาก็มี <laughs> แต่มันปลามันขึ้นซุกอยู่ตรงไหนก็เรือมาเต็มโทรวิทยุบอกกัน ก็มาหากันคนไหนวางก่อนก็ได้บางทีก็ไม่ได้ก็ไม่ แล้วดวงใครดวงมันพี่น้องเอ้ยการทำมาหากิน นี่ก็ วางไปแห่งเดียวกันที่เดียวกันก็ได้วันเปล่าๆขึ้นมาก็มี ของเราก็ยังไม่ได้วางนี่เพิ่งวิ่งมาถึง หลังหากันอยู่ โซน่าชาวหน้าอะไรเครื่องไม้เครื่องมือ เรากำลังหาเวียนหาจับ อยู่ว่าจะได้หรือเปล่าวันนี้ <laughs> การทำมาหากินมีน้องในทะเล อยู่หากินนะพี่น้องนะ ทุกคนก็อาชีพใครอาชีพมัน นี่อาชีพของเราก็อยู่อาชีพบ้านๆ ตามวันจับปลาเล็กๆปลาใหญ่ๆก็ไม่ค่อยเอาเอาปลาเล็กๆราคามันดีพี่น้องเอ้ยแต่แห้งแล้วโลสองร้อยสามร้อยบาท ก็พออยู่กินได้ครับวันไหนได้ปูได้ปลาก็พออยู่ได้ เครื่องสวนเสียนสวนเสียนกันไปสวนเสียนกันมาพี่น้องเอ้ยวิ่ง หาปลาอยู่ที่เดียวกัน ลำนี้กำลังวาง วางอยู่กำลังฟานอวนฟานมานไม่ว่าฟานห่วงขึ้นมาพี่น้อง โอ้ห่วงมันจะไหลตามสายเชือกใหญ่ๆสายมานก็เรียกมันจะไหลลงไหลลง ฟานแล้วก็มันลูดลงลูดลงลูดลงปลามันก็อยู่ในนั้นนะ กำลัง ซ้อมมานกันอยู่ฟานมานกันอยู่ อวนใหญ่ลำนี้อวนใหญ่ กำลังสาวมานกันฟานอยู่ได้ฟาดใช้เครื่องดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา อวนเขาเนาะ ผู้ขาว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 พี่น้องเอ้ย ล้อมปลาไว้ ใหญ่วันนี้นู้นกว่าจะสุดผู้เขาเนาะ หลังนั่นชักกันทำกันพี่น้องเอ้ย เราพอมาถึงเพื่อนโทรวิทยุให้มา มาก็หาก่อนเวียนก่อน น้ำสีมันก็สวยพี่น้องน้ำเป็นสี ออกเทาๆ มันเป็นน้ำสภาพอากาศของทะเลพี่น้อง สภาพอากาศมันก็ดีมันเป็นขี้เป็น คล้ายๆฝนจะตก ก้อนเมฆกันมาก ขอสวัสดีไว้เพียงเท่านี้นะครับ เห็นแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ช่องทำมาหาแดก สวัสดีครับ